สวัสดีครับกิตติครับโอ้โหอีกวันนะครับวันนี้กิตติขับรถจากนี่เลยครับเมื่อกี้มาจากกระปาง ผ่านบางขันแล้วก็ผ่านนี่เลยฮะลำทับ ออกจากลำทับกี่กิโลเนี่ย5 โลครับท่านผู้ชมโหเจอร้านเลยเจอร้าน เป็นร้านคนใต้นะ เขาเรียกว่า ชื่อร้านโรงขนมจีนขายขนมจีนเส้นสดแล้วก็ไอ้มีขนมจีนทานด้วยแต่ตรงนี้จะมีร้านอยู่2ร้านติดกันนะมีข้าวแกงบุฟเฟ่ด้วยนะฮะให้คุณเลือกกินแบบไม่อั้นเลย ก็มีก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาสูตรโบราณหมูตุ๋นสวัสดีครับพี่สาวครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมคุยกับพี่อะไรเนี่ย
พี่อักษรค่ะ
พี่อักษรคนตายมาแรงตาย
คนตายค่ะ
คนตายนะครับนี่ครับฝากเพื่อนๆเลยครับเวลามากกรุงเทพผ่านเส้นนี้คือเส้นอะไรครับพี่
เส้น
ถ้าเป็นถนนไม่เลย
403
เอาเป็นว่าเส้นลำทับดีกว่านะไปออก
เส้นลำทับ ของถมมาค่ะ
กองถอมกิโลได้จากลำทับมานี้
จากลำทับมานี่ก็ประมาณ5 กิโลนะคะ
5 โลอยู่สายมือ
อยู่ซ้ายมือจากลำทับนะคะ
ก็เป็นร้านเด่นเลยนะมีรถติดจอดรถด้วยข้างหน้า ใช่เลยมั้งในร้าน
ที่ร้านก็เป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะคะ
เอา เมนูหลักเลย
เมนูหลักก็คือข้าวแกงบุฟเฟ่ต์
ข้าวแกง บุฟเฟ่ นะนี่คือบริเวณร้านนะครับบรรยากาศภายในร้านหน้าหนังนะฮะหน้าหนังจัดโตห้างตอนนี้โควิดก็จัดโต ตามที่ ก็ประกาศเลยมีอะไรมั้งเปิดได้ดูมั้ง
ดูนะคะวันนี้อาหารไม่เต็มที่แต่ไรนะคะวันนี้มีต้มเตี๋ยว
ไม่ปลื้มครับไม่ปลื้มครับไอ้
กับมีผัดวุ้นเส้นกับไข่นะคะวันนี้
กับผม
แกงถีหมูกับสับปะรดค่ะ
โอเคครับ
แล้วแกงคั่วพริกไก่บ้านมีเมนูพิเศษของร้านนะคะ
กับผมแล้วถึงอีกต่อไปครับ
มีทุกวันเลยแกงพริกไก่บ้านต่อไปแกงส้มปลาค่ะ
ร้านใหญ่ครับร้านใหญ่ กับผม
แกงส้มปลาสดๆเลยค่ะ
กับผมอาหารตาย
แล้วก็อาหารตายนะคะแล้วก็นี่ปลาเค็มปลาเค็มทอดนะคะห้าอย่างนะคะมีแต่เจ้านี้อย่างเดียวนะคะตอนนี้
แล้วก็มีปลาทอดปลาเค็ม กับผมแล้วถึงอาหารพวกนี้ก็จะมีอะไรมั้งอ่ะแต่นอกจากบุฟเฟ่ต์แล้วมีอะไรมั้ง
ก็ ต่อไปก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะมีท้ายอยู่สองทางค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา ได้สูตรมาจากอยุธยาเหรอ
ค่ะไปเรียนมา
อ๋อไปเรียนมาโอเค
ค่ะไปเรียนมาเจ้าขอเลยค่ะ
กับผมข้างๆก็มีร้านก็ผีเจอร้านไหน
ค่ะก็แล้วก็น้ำนะคะน้ำชง
อ๋อใกล้กระด้มจีน
น้ำแกง ค่ะ
กับผม
เมนูพิเศษค่ะ
อ๋อก็เปิดดูนะโอเคครับนี่
มีปลาชาค่ะเลยค่ะ
อันนี้ใกล้เป็นถ้วยนะฮะ
ได้เป็นถ้วยค่ะ
โอเคครับเพราะนั้นผมก็ต้อง เข้าไปหนังในร้านแล้วก็ลองชิม
เชิญเลยค่ะ
มีแกงส้มนะผมชอบแกงส้มเมื่อกี้ก็แกงส้ม
เชิญเลยค่ะได้ค่ะ
นี่ มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาสูตรโบราณเขาบอกว่าของ สูตรหมูตุ๋นรสชาติจะเป็นยังไงว่าคนใต้ทำจะเป็นยังไงแต่พี่ก็บอกว่า ไปเรียนสูตรมาจาก พระนครศรีอยุธยา ดูแล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะแต่ว่าดูแล้วโอ้โหเข้มข้นเลยนะยังไม่ได้ปรุงเลยนะมาดูกินก่อนว่าถ้าไม่ปรุงแล้วรสชาติจะเป็นยังไง โอ้โหนี่เนื้อหมูตุ๋นดูก่อน อยากให้เห็นชัดๆเลยอ่ะดู ยังไม่ได้ปรุง เนื้อนุ่ม ไม่ต้องออกแรงเคี้ยวมากเลย นิดเดียวนุ่ม ยังว่าตุ๋นนานเนี่ย ไม่ต้องปรุงรสชาตินะอร่อยแล้ว ก็วันนี้แนะนำร้านคนใต้นะครับเดี๋ยวเขาทำนี่ก็เป็นร้านบุฟเฟ่ บุฟเฟ่สอนนะครับพี่สอนอยู่ ถ้าลูกค้าขับรถต้องเจอร้านพี่ต้องมาเส้นทางไหน
มาจากลำทับ
เอาลำทับเลยนะ
ไปคลองท่อมค่ะ
ไปคลองท่อมนะ
ไปคลองท่อมมาลำทับ
5 กิโลมองซ้ายมือ
ใช่ค่ะ
ครับก็เจอร้านพี่อักษรชื่อร้านว่า
ร้านครัวข้าวสวยค่ะ
ร้านครัวข้าวสวยเป็นอาหารบุฟเฟ่
ค่ะ
นะบอกเราบอกราคาเลยคือ65 บาทกินไม่อั้นเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมก็มีนอกจากบุฟเฟ่แล้วก็จะมี ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เรืออยุธยาหมูตุ๋น
ค่ะ
ของพี่อักษรผมชิมแล้วครับท่านผู้ชมรสชาตินี่โอ้โหอย่างนี้เลยครับนะแล้วก็ข้างๆก็จะมีร้านของพี่
จันใจ
จันใจอยู่ชิดกันนะเป็นญาติกันขายขนมจีนด้วยของคนลำทับ นะ
บ้านพรุดินนาตรงนี้เขาเรียกบ้านพรุดินนา
เส้น ตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านพรุดินนานะอยู่ตรงข้าม ส้มเกษตรพันธุ์โอเคครับฝากเพื่อนๆนะครับผมชิมเรียบร้อยแล้วเวลามาจากกรุงเทพผ่านเส้นนี้นะส่วนคนในพื้นที่เนี่ยอาจจะรู้จักนะฮะแต่ เส้นนี้มีทั้งรีสอร์ทแล้วก็มีร้านอาหารด้วยเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิด8 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะ
ครับผมร้าน65ที่เต็มว่าอะไร
ครัวข้าวสวยบุฟเฟ่65จ้ะ
โอเคครับฝากไปอีกร้านครับกิติก็ survey แล้วร้านนี้ถือว่ามาตรฐานแล้วก็ความสะอาดเนี่ยผ่านเลยวันนี้กิติต้องลาไปก่อนเมนูแนะนำ by กิติอย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาพี่อักษรก่อนนะครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่อักษรครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ผมไปตัด สวัสดีครับ
ค่ะดีค่ะ
คุยกับพี่อะไร
พี่เตือนใจค่ะ
พี่เตือนใจนะครับพี่เตือนใจนี่หนักในทางทำขนมจีนเหรอ
ค่ะตำเส้นด้วยขายด้วย
ทำเส้นเองไหม
ค่ะ
เป็นโรงงานหรือไงหรือว่าครอบครัว
เป็นโรงเลย
เป็นโรงเลยของพี่เตือนใจใช่ไหม
โรงขนมจีนค่ะ
พี่บอกเบอร์ได้เผื่อลูกค้าสั่งขนมจีนพี่เตือนใจในลำทับ
084-627-2178
ส่งไปกี่จังหวัด
จังหวัดเดียว
จังหวัดเดียวเอาเราไว้แถวนี้โทรมาหาได้เลยจองได้
สองสาขาตอนนี้
สองสาขาอีกสาขาอยู่ที่ไหน
ที่ลำทับ
ลำทับอยู่ในตัวเมืองเลย
ก็อยู่ในอำเภอไม่ใช่เมือง
อยู่ในอำเภอลำทับ
ค่ะ
แต่ตรงนี้ห่างมา5 กิโลมองซ้ายมือเจอร้านพี่เตือนใจขายบริการขนมจีนด้วยมีน้ำแกงด้วยผมขอดูน้ำแกงหน่อย
ค่ะ
โอเคครับมีน้ำยาใช่ปะ
จ้า
น้ำยามีแก
ไตปลา
งไตปลาแล้วก็แก
นคร
งหนักข้นครับท่านผู้ชมวันนี้แกงหวาน
จ้า แกงหวานค่ะ
แกงหวานโอเคครับมีทั้งหมด4หม้อนะร้านพี่เตือนใจผมจะชิมแล้วทีนี้เอาขนมจีนนี่แกงนครดีกว่าผมชอบแกงนคร
ค่ะ
ส่วน